อยู่ไหน จินจัง เป็นไงบ้าง ดูเขาซ้อมเป็นไงบ้าง เข้าท่าเข้าทางไหม เป็นตาปังเป็นนาบอ เออ เป็นท่าใหม่ๆ มันบอ เป็นฟีลคอนเสิร์ตจริงๆ เออ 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 เธอเบิ่งโชว์ใดแน่ เธอเบิ่งโชว์ใดแน่ เธอมักโชว์ใดแน่ เขาซ้อม เออ หวาย เลิศบ่ล่ะ เอา แต่ว่าเธออั่น เพลงเธอมันออกใส่แล้ว โชว์เธอน่ะ เออ เพลงอันสี่ภาคม่วนบ่ ไปเบิ่งผมบ่ โชว์สี่ภาค บ่ได้เห็น เอ้า หรอ แล้ววันนี้เขารันยังไง รันเป็นก้อนเหรอ อ๋อ คอนเสิร์ต เออ เว้ย เต็มอาญะอยู่เด้ล่ะ กระบะมาปะปุ๊นี่ กระบะใหญ่น่ะ กระบะวงมันสีสวยสีขาวเลิศเนี่ย ฉากไปเบิ่งฉาก ไปเบิ่งฉากไปหลายบ่ คือว่าได้แผนกฉากแล้วสันเดชเจ็ดคน จ้างทหารมาเลยวัยรุ่นมาสั่น พยายามตอบไปตะเวนมา ไปคนมาทางไหนปู แผนกฉากโดยตรงเลยไม่ได้ใช้ แล้วมันได้แกะออกมายังพวกไอ้พวกกันรอยน่ะ หรือว่าเขายังไม่แกะ เพื่อเห็นบางอันมันแกะอยู่ บอก แต่รถคันหนึ่งอาจจะใช้ฉากอะไรก็มาให้ไฮดรอลิกกัน ฉากและไฮดรอลิกกับลังนิดหน่อย แต่ว่าพวกอันอะคริลิกนี่ต้องหาแล้วมาห่อทับก่อน ทับกันได้บางอัน ลายบังคับเลย ถ้าเดี๋ยวเบิ่งอะไรมันบอก ลายเก่าๆ มันบอก